I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Wait.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเราเดี๋ยวพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามมิถุนายนนะครับ เป็นวันเกิดของผมเอง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นการออกทริปใหญ่ของเรานะครับ ในรอบหลาย ๆ เดือนเลยนะครับ ซึ่งผมจะเดินทางไปกับแม่บ้านนะครับ ส่วนแม่อยู่กับลูกค้าให้หนูนะ
Happy Birthday ค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์เยอะ
Happy Birthday ครับลูกชาย
มีตังค์ให้ลูกไปเที่ยวป่ะถามแค่เนี้ย
ตังค์ไม่มีแต่ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยครับ ผมจะไม่ได้ยิงยาวนะครับ ก็ทริปนี้จะมีเพื่อนร่วมเดินทางอีกสามคันนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวจริงๆอ่ะเรามีนัดกันข้ามนะครับ ที่มาเลเนี่ย ในวันที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าผมออกก่อนเลยนะครับ ก็ทิ้งลูกค้าไว้หมด ฝากลูกค้าทุกคนนะครับ ช่วยดูแลร้านด้วยลูกค้าก็ยังอยู่เต็มร้านนะครับ <laughs> นี่ครับลูกค้าก็ยังกางเต็นท์กันอยู่นะที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับ ก็ฝากร้านกางเต็นท์ของเราด้วยนะครับภูวินทานแคมป์สวนพึ่งนะครับเจอมาเสร็จแล้วก็เดินทางครับ เราจะยิงยาววันนี้ผมอาจจะไปนอนที่ชุมพรนะครับ ก็กระเถิบไปเรื่อยๆครับขับวันละสักสามร้อยโลสี่ร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือไม่อยากที่จะขับหวดแบบยาวๆไกลๆอะไรมากนะครับ ก็นานๆได้ออกเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอติดตามเราด้วยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวที่ปั๊มน้ำมันปตทก่อนนะครับ ที่ปั๊มใหญ่ตรงแยกวังมะนาวนะทุกคน หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไปเรื่อยครับ วันนี้ก็ไม่ได้รีบอะไรมากมายครับ การเดินทางวันแรกของเรานะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับ เติมพลังกินข้าวที่แยกวังมะนาวครับ ดูด้วยครับเจอใครไม่รู้ทุกคน เจอน้องนัทน้องขันนี่ไปไหนอ่ะ ไปด้วยดิ ไปดิไปก็ดีก็คือเดินทางด้วยกันนะครับ ข้อข้ามไปมาเลเซียด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแยกกันนู่นนะ กระบี่เหรอ
อยากชุมพรแหละ
เออชุมพรใช่ป่ะเองไป
เจอกันหาดใหญ่
เองไปไหนนะกระบี่พี่ไปสุราษฎร์ไปไปพัทลุง
ที่ไปทำอะไรสุราษฎร์
ไปเที่ยว
ไปหาปีเปล่า
อะไรนะ
ไปหาปีใหม่เปล่า
ไปหมดอ่ะกูไม่ตัดด้วยในคลิปอ่ะกูส่วนเงี้ย
แล้วพี่อ่ะ
คนดูครับเผื่อเขาไม่เห็นมึงเขารู้อ๋อมึงเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไปด้วยดิ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ปลายทางเราจะอยู่ที่ชุมพรนะครับก็น้องคันทั้งกันตามพี่ไม้น้อง ปลายทางเราวันนี้ก็จะอยู่ที่ชุมพรนะครับผมจะไปนอนที่หลาดเลนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าวทุ่งมหาหรืออะไรสักอย่างนะครับที่มันจะมีตลาดอยู่บนสะพานเหมือนสะพานปลายื่นออกไปที่ทะเลอย่างเงี้ยนะครับก็เราจะหาเปิดโรงแรมนอนแถวนั้นนะครับก็คือทริปเนี้ย ผมไม่ได้เอาพวกเต็นท์มาเลยนะก็คือขี้เกียจกางครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเต็นท์เปียกเนี่ยมันจะเสียเวลาในการเดินทางของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ในเขต ชะอำแล้วนะครับ ก็ เพิ่งแวะกินน้ำกินข้าวกันที่ปั๊มปตทลุงเท่งนะทุกคน อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจชาวบ้านเรานะวัยรุ่นนะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าค่ายธนรัตน์ปรานบุรีนะครับ ก็ มาคู่กับน้องนัทอยู่นะจ๊ะจริงๆอ่ะผมกับน้องนัทอ่ะก็ไปเจอกันที่ชุมพรนะครับแต่ว่าพอดีมาเจอกันตรงกลางทางตรงที่ ร้านข้าวนะครับที่เพชรบุรีนะครับก็เลยยิงยาวขับรถไปด้วยกันเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะเนี่ยนาฬิกาหน้าจอผมตอนนี้เที่ยงคืนนะลืมปรับตั้งแต่ตอนที่อ่าแบตรีโมทรถหมดนะครับทุกคน กุยบุรีแล้วครับทุกคนอีกไม่กี่กิโล ก็จะถึงชุมพรไม่กี่กิโลแบบที่ยาวนานมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงเมืองตัวเมืองประจวบเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็กว่าตัวประจวบเนี่ยกว่าถึงชุมพรเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าลงใต้โคตรนานเลยนะเพื่อนๆเป็นทางตรงแบบที่ยาวนานมากเลยนะ อีกร้อยยี่สิบโลนะครับทุกคนก็จะถึงในส่วนของ ลาดเลนะครับตรงจุดที่เราจะไปนอนค้างแล้วก็ไปพักในคืนนี้นะครับ ก็แวะอยู่หลายรอบกันนะครับถ้าไม่แวะก็ป่านนี้ถึงไปแล้ว หลายแวะเหลือเกิน
ใครแวะ
ทั้งสองคน
เหรอ
เออ
หนูไปได้อีกห้าร้อยโลไม่ต้องจอดให้หนูก็ได้ ใครแวะ
น้ำมันถึงอ่ะ
นี่แพมเพิร์ส
<laughs> เออโอเคก็เติมพลัง เติมทุกรอบหรือว่าออกแนวเดี๋ยวง่วง เดี๋ยวง่วงนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อละทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามได้แล้วมั้งเนี่ย ไม่แน่ใจนะ คนตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันแถวอะไร หาดอะไรนะหลาดเลหลาดเลคือตลาดทะเลเนี่ยนะครับ ที่มีเหมือนสะพานปลายื่นออกไปนะครับ ก็อีกสามสิบแปดนาทีก็จะถึงจุดหมายนะครับ ของอำเภอปะทิวที่เราจะพักกันคืนนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงน้องนัดด้วยนะครับ ที่จะนอนกับเราในคืนนี้ ส่วนพรุ่งนี้เราก็แยกบ๊ายบายสวัสดีจ้า โอ้ทุกคนหลาดเลวันนี้ไม่เห็นจะมีของขายนะครับ ก็จากที่ผมเช็คข้อมูลมาเนี่ยก็คือ ขายวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับ เมื่อกี้เราถึงตรงหลาดเลแล้วเพื่อนๆแต่ว่า คือเงียบกริบไม่มีอะไรขายเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะครับตัดสินใจเราจะไปหาที่พักกันที่หาดทุ่งวัวแล่นแล้วกันวันนี้นะครับ ทุกคนก็จากตรงนี้ไปครับไปที่หาดทุ่งวัวแล่นก็อีกประมาณสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดทุ่งวัวแล่นแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ตามหาบ้านพักอยู่นานก็มาได้บ้านพักหลังใหญ่คืนละเจ็ดร้อยบาทครับทุกคนก็นอนได้ทั้งหมดสมาชิกของเราทั้งสี่คนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านนะครับ ตอนนี้พี่เจ้าของก็ทำบ้านอยู่โอ้โห เนี่ยคน คือเจ็ดร้อยบาทนอนสี่คน อย่างดีอะครับ นี่มีสองห้องนะ แล้วก็มีลาน หน้าบ้านให้ด้วยนะครับ
มีมีใบแม่มัน อันนี้ใบลูก
แม่บ้าน
มีใบแม่กับใบลูก
แม่บ้านผมทำไมตัวใหญ่จังวะ
กูอ้วน จบไหม
ดูแม่บ้านไอ้นัทเขา
เขาผอม
โอ้โห เรียบร้อยทุกคนหลังจากที่ทานมื้อค่ำอย่าง อิ่มหนำสำราญเป็นไงให้บ้างอิ่มไหม
อิ่มมาก
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราก็จะนอนแล้วนะครับ ก่อนนอนเดี๋ยวเราจะชวน น้องนัท ตีป้อมมาสองเกมไหมน้อง หัวร้อนไม่เล่นไม่เล่น
ไปตีหลีดีกว่า
นี่ เอ้ยโอเคครับ เนี่ยเมื่อกี้เราดีเนี่ยอันนี้มันโดนเมียตีแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศตรงหน้าหาดทุ่งวัวแลให้ดูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับค่ำคืนนี้ฝันดี
หลับดีเจอบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ขณะนี้เวลา หกโมงเช้า นะครับ ก็ มาดูบรรยากาศที่หาดทุ่งวัวแล่นครับหกโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็ เป็นชายหาดที่สวยอีกหนึ่งชายหาดเลยนะครับสำหรับหาดทุ่งวะแล่นนะครับ ก็ตอนที่ผมลงใต้ครั้งที่แล้วนะทุกคน คือผมไม่ได้มาพักที่นี่แค่ขับรถเลี้ยวเข้ามาดูแล้วก็ออกนะครับ ก็คือไม่ได้ดูบรรยากาศ อะไรของที่หาดที่นี่เลยนะครับ ก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่ที่ลงใต้หรือมาชุมพรอีกเนี่ย ก็ จะกลับมาที่หาดทุ่งวะแล่นนะครับ ก็คือบรรยากาศ ดีมากครับตอนเช้า หาดสะอาดมากทุกคน เป็นชายหาดที่สะอาดมาก แล้วก็ทรายเนี่ย นุ่ม ละเอียดเป็นทรายละเอียดเลยครับทุกคนที่พัก ที่หาดทุ่งวะแล่นเนี่ย ไม่แพงด้วยนะทุกคน บรรยากาศดีอะนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีพวกเกาะอะไรเนี่ย ตามนู้นเนี่ยเยอะมาก ผมถามพี่ที่ดูแลบ้านพักนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยก็จะมีเรือนะครับ ที่พาไปเที่ยวเกาะต่างๆ ผมจำชื่อเกาะไม่ได้แล้วว่า ชื่อเกาะอะไรบ้างแต่เกาะเยอะมากนะครับ มีทั้งเกาะที่ดังๆ เกาะที่เกาะแบบที่คนไม่ค่อยรู้จัก ก็มีนะทุกคน สวยมากดูอากาศพระอาทิตย์ ขึ้นยามเช้าครับเพื่อนๆกำลังขึ้น แต่ว่าขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าเนี่ย มันมีเมฆบางส่วนเนี่ยบังอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าได้บรรยากาศที่สวยเลย นะครับ สวยมากสวยเลยแหละ นะครับ ก็ส่วน ผู้ร่วมเดินทางของเราก็ยังไม่มีใครตื่นเลย นะครับ เมื่อคืนถามว่านอนดึกไหมไม่ได้ดึกนะ แต่ว่านี่ยังไม่ตื่นเลยน่าจะเพลียการขับรถนะครับ เพราะว่า น้องนัทเนี่ยก็ขับไกลขับจากพิจิตรนะครับ ขับจากพิจิตรลงมากรุงเทพแล้วก็มาที่นี่ต่อเลยครับ ส่วนผมเนี่ยก็ออกจากสวนผึ้งนะครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก เพราะว่าไม่กี่ร้อยโลนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ ของเราเนี่ยสำหรับเรานะสำหรับผมนะครับ ก็จะไป ต่อที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ รู้แค่ว่า ไปสุราษฎร์แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปนอนไหนไปพักที่ไหนเลยนะครับ รู้แค่ว่าการเดินทางของวันนี้จะไปอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ ก็คือ วันหนึ่งเนี่ยผมไม่อยากจะขับรถไกลอยากขับแค่ประมาณสองร้อยกว่าโลสามร้อยโลอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจะเก็บแรง save แรงด้วยครับ เพราะว่า <laughs> เราจะข้ามด่านกันเนี่ยจริง ๆนะครับ ก็ ข้ามไปฝั่งมาเลเซียจริงๆเนี่ยก็คือ วันที่เจ็ดนะครับ น้องเกมเนี่ยก็จะตามมาประมาณวันที่หกหรือวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็นัดเจอกับน้องไว้นะครับ ที่อ่า หาดใหญ่ นะครับ ดูไปแล้วโอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นเต็มแล้วทุกคนเห็นนะครับโอ้โห อย่างสวยเพื่อน ดูดิ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะเดิน กลับเข้าที่พักของเรากันนะครับ ที่พักของเรานี่ชื่อว่า Chicken Home นะครับ ก็ดูไม่มีรถวิ่งเลยครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวคือน้อยมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งผ่านหยุดยาวมานะครับ ก็เมื่อวานหาของกินเนี่ยก็คือบริเวณริมหาดเนี่ย ก็คือไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีพวกตามร้านอาหารที่อยู่ข้างทางแบบนี้นะครับ ที่พักของผม Chicken Mo ไม่ใช่ Chicken Home Chicken Mo นะครับ ซึ่งอยู่เลยตรงรูปปั้นวัวมานิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สมาชิกในบ้านตื่นหรือยัง เดี๋ยวไปปลุกมันกัน ปลุกทุกคนให้ตื่นเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นไงนะทุกคนเลี้ยวขวาครับน้อง
เฮ้ยเลยสวยอ่ะ
สวยป่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวคนลงมาถ่ายเต็มเลยนะเนี่ย แต่เองมาไม่ทันนี่ไง
เออ
เองมาไม่ทันตอนมาดีขึ้นไงไอ้น้อง ตื่นยังครับหนุ่ม ขับดีๆนี้
ดูวิวอยู่
อ๋อดูอยู่ นี่ครับก็เป็นบริเวณก็คือริมหาดเนี่ยจะมีที่พักเต็มไปหมดเลยนะทุกคน มีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะ เป็นแบบทั้งบ้านใช่ไหมเป็นแบบบ้านแล้วก็เป็นแบบห้องพักบังกะโลก็มีนะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหอันนี้ทัวริ่งเต็มเลยว่ะนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ ทุกคน เราจะไปเซเว่นกัน
ไม่เลี้ยวได้ปะ
ไม่เลี้ยวก็ไม่ถึงนะครับ เลยเลยครับต้องเลี้ยวขวานะน้องๆ
อย่ามาถ่ายตอนเพิ่งตื่นเด็ก
เราไปเซเว่นไม่ถึงกาวจะช้างขาจับกล้องอ่ะ
เมื่อวานรถพัง
เออ
วันนี้กล้องพังอีกโอ้
เออเออเฮ้ยบรรยากาศดีอากาศดีนะเว้ยอ๋อนี่ไงหาดไซรีมต้องเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ นี่นัดเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเอาวัด
ซ้าย
โอเคครับทุกคนเข้าสู่
ดูคราบเหงื่อตัวเองดิ
การเดินทางวันที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะออกเดินทางกันไปต่อที่สุราษฎร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กันที่สุราษฎร์แต่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหลายๆคนที่ดูผมก็คือ ผมไม่เคยมีแผนเลยครับว่าเราจะไปนอนที่ไหน รู้แค่ว่าไปแจ้รู้แค่ว่าไปจังหวัดอะไรแค่นั้นเองนะครับ ก็เก็บของเรียบร้อยนะครับว่าไงครับนัดบ้า
มดขึ้นเสื้อดิขี้เกลือเยอะไปหน่อยเฮียเค็ม
โคตรสกปรกเลยคุณ ทุกคนดูเพจนี้สกปรกมากอะเนี่ยวันเดียวขี้เกียจขึ้นแล้วอะ
อย่าใช้คำว่าเพจนี้ได้ไหมคนขับอย่างเดียว
คุณ คุณสกปรกอย่างนี้ไม่ได้นะไหนดูหน้านี่ตกปรกที่ไหน
หล่อจัด
ดูโอ้โหดูวันเดียวขี้เกียจขนาดนี้อุ้ย
ขี้เกลือบ้าอะไรล่ะมดมันตายเฉย
แหวนซักเถอะอย่างเงี้ยเฮ้ยไปจ้า การเดินทางของเราในวันที่สองเลยครับสัตเริ่มสตาร์ทจากหาดทุ่งวัวแล่นนะทุกคนวันนี้จุดมุ่งหมายเราอยู่ที่สุราษฎร์นะครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่เขาโซกนะน้องนัทบอกไปนอนเขาโซกแล้วกันโอเค ก็จะไปหากางเต็นท์นะครับที่เขาโศกกันแล้วก็จะไปเขาเล่นที่เขื่อนรัชประภานะครับก็เดี๋ยวระหว่างทางถ้ามีอะไรสวยๆงามเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะทุกคนไปเดินทางครับจากนี้ไปก็ สองร้อยกว่าโล ร่วมๆสามร้อยได้ไหมครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตัว อำเภอไชยานะทุกคน ก็ เราก็จะขับเที่ยวไปเรื่อยนะครับ หาแวะเที่ยวไปเรื่อยถ้าเวลาเหลือเนี่ยเมื่อกี้คุยกับน้องอยู่นะครับว่าเราจะไปนั่งเรือเล่นในเขื่อนราชประภากันนะครับ แล้วก็จะหาที่พักเข้าลานกางเต็นท์เนี่ยก็คือกันตอนเย็นๆนะทุกคน เพราะว่า ผมลงมาลงใต้มาเนี่ยนะครับ ไม่เคยเจอฝนเลย วันนี้ก็ยังไม่เจอฝนนะครับ แดดยังร้อนปังอยู่เลยนะทุกคน ก็เดินทางไปเรื่อยครับ อีกประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ ก็จะถึงในส่วนของเขาสกเขื่อนราชประภาแล้วนะทุกคน แวะกินข้าวก่อนนะครับ แชมป์ข้าวแกง ปากใต้โอ้ย ของผม นี่ของใครของนัทเหรอ นี่ของน้องขัน โอ้ยให้บ้าน มับให้ อาอาด้วยสดชื่น โอเคเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันทุกคนกินข้าวเสร็จก็เดินทางต่ออีกไม่ไกลนะก็จะถึงแล้วเนาะ
แปดสิบโล
เฮ้ย ถ้าเวลาเหลือไปนั่งเรือเล่นกันไหม
ที่ไหน
ในเขื่อนอะ
คนเท่าไหร่ก่อน
ไม่รู้กี่บาทแค่นั่งเรือเล่นไม่กี่บาทมั้ง
ไปนอนเลย
มึงจองที่พักไว้เหรอ
ไม่
หายไม่ไม่ต้องจองที่พัก ฮะ
เอาน้ำเปล่า
โอเคครับกองทัพเดินด้วยท้อง เรียบร้อยนะครับก็ จะออกเดินทาง กันต่อนะครับสำหรับวันที่สองของเรานะครับ ไปกันเลยไปกันต่อ เฮ้ยแม่บ้านอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วว่ะ
นอนเนี่ย
<laughs> โอ้โหทุกคน เขาเขียวๆครับเพื่อนๆ สดชื่น สดๆ สุราษฎร์ธานี เขื่อนรัชประภาโอเคครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปที่เขื่อนรัชประภาก่อนนะครับก็ ไปขับรถเล่นอะไร กันสักหน่อยครับดีไม่ดีเดี๋ยวจะหาที่นอนแถวเขื่อนด้วยครับถ้าขี้เกียจขับไปเขาโศกกันต่อนะทุกคนก็อาจจะเข้าไปที่เขื่อนเลยนะครับ จากตรงนี้เข้าไปในเขื่อนก็ประมาณสิบโลนะเพื่อน ถนนเขื่อนรัชประภาเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนนะครับทุกคนเลี้ยวขวาไปสู่บ้านเชี่ยวหลานนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สันเขื่อนกันนะครับทางซ้ายนะครับ โอ้ยังสวย นี่ โหน้ำเป็นสีฟ้านะแม่บ้านดูดิ เห็นไหม ซ้ายภูเขาครับ ขวา น้ำโอ้โห แจ่ม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
สรุปนะทุกคนเรา ไม่ได้นั่งเรือเข้าไปเที่ยวนะครับเพราะว่านั่งเรือเข้าไปเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงไปกลับนะครับแล้วก็ค่าเรือลำเล็กนะครับเหมาลำ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะเพื่อนๆ คือ ถ้ามาสี่คนก็ตกคนละสี่ร้อยห้าสิบครับ
เลี้ยวซ้าย
แต่ถ้ามาหลายๆคนหรือว่ามาดักรอแชร์ตรง หน้า
อีกแปดร้อยเมตร
ท่าเรือนี่ก็ได้นะครับเรือลำหนึ่ง
เลี้ยวซ้าย
ไปได้ แปดคนนะครับเมื่อกี้ที่ น้องถามมานะ เรือลำหนึ่งไปได้แปดคนนะครับก็ เรือลำเล็กพันแปดถ้ามาหาแชร์เขาก็ถูกนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปเที่ยวเนี่ยนะครับก็ กว่าจะออกมาเนี่ยก็ห้าโมงเย็นนะครับซึ่งจุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับอยู่ที่เขาศก เราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่เขาศก อ่า Monkey River Camp อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็พอดีจุดกางเต็นท์เนี่ยคือถามน้องเกมมานะครับน้องเกมก็ช่วยหาให้บอกไปที่นี่เลยพี่ ก็ไปอีก หกสิบกิโลครับหนึ่งชั่วโมง ประมาณนี้นะครับถึงลานกางเต็นท์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ทุกคน ภูเขาสวยมากเลยครับเพื่อน อีกสิบห้ากิโลก็ถึงลานกางเต็นท์ที่เขาศกแล้วครับดูภูเขา โอ้แบบสวยมากเลยดูดิ โอ้วิวแบบแจ่มๆเลยครับทุกคน เขียวด้วยครับเพื่อนๆสวยครับใหญ่เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิเหมือนตัวอย่างเลย กอซิลล่า กอซิลล่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ทางเข้านะครับ เขาศกจุดกางเต็นท์นะครับเขาศก Monkey River Camp นะครับ ก็คืนนี้ เราจะพักกางเต็นท์กันที่นี่เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ เช่าเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เรามากางเต็นท์กันที่เขาศก Monkey River Camp นะครับ ก็ตัวผมเนี่ยเช่าเต็นท์นอนนะก็คือทริปเนี้ย ไม่ขนอุปกรณ์แคมป์มาเลยนะครับมีไอ้นัทขนมาอยู่คนเดียวนะ ก็เดี๋ยวน้องนัทนู่น กางเต็นท์อยู่ที่นู่น ส่วน เต็นท์เช่าเนี่ยก็จะเป็นของ เค ทู นะทุกคนเนี่ยก็เป็นทูมอบเล่นะครับก็ลาน ใหญ่อยู่นะครับเป็นริมน้ำ นะครับเป็นลานหญ้า มีลานหินก็มีที่ติดน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็มีเต็นท์เช่าที่อยู่ตามแคร่ตามอะไรพวกนี้นะครับ ก็นำเต็นท์มากางเอง คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนจริงๆเนี่ยรถเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ให้เอาลงมานะครับแต่ว่าวันนี้ พี่ก็อนุญาตให้เอา ลงมาได้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย น้องนัทก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้ นี่ครับเต็นท์เช่าของเราเก้าร้อยห้าสิบบาท พร้อมอาหารเช้านะครับ
เฮ้ยอย่าให้เห็นจริงนะ
เล่นน้ำแบบ
ไม่ดีไม่ดี
เย็นๆครับน้องชาย อือ
ไหนนั่งไหน
น้ำไม่ไหลเนี่ยเนี่ยเล่นนี้แหละ ไปน้ำเย็นว่ะ แต่เย็น ที่ภูมิทานเย็นกว่านะ ภูมิทานส่วนแคมป์สวนผึ้งเย็นกว่าเยอะเลย โอ้โหสุดยอด เล่นน้ำครับ นี่ไป โอ้ย สุดช่ำ ช่ำ แล้วสรุปพรุ่งนี้ยังไงเพื่อนส่งที่อยู่ให้ใช่ป่ะ
ยังไปก่อน
เออเพราะว่ามันไม่ไกลแน่จากที่บาเบีย ร้อยกว่าโล ส่วนพี่ก็นู่นไปพัทลุงเลย พัทลุงพัทลุงไปดูนังลุงต้องเน่งต้องเน่งต้องเน่ง อ่า เฮ้ยไหลไอ้นัทกูไหลว่ะ
บอกแล้วน้ำแรง
โอเค เล่นน้ำกันหอมปากหอมคอนี่
อย่าให้บอก
ช่วยนะ ไอจูตุ้งไงครับทุกคนเล่นน้ำหอมปากหอมคอก็ คืนนั้นทุกคนสั่งข้าวไว้ ที่นี่ก็มีอาหารมา ขายนะครับมีอาหารขายนะครับเพื่อขายลงใต้นะครับผ่านเขาสกก็แวะกางเต็นท์ได้แต่ว่าหมูกระทะชุดสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเมื่อกี้ผมอ่านในป้ายนะ ก็คือ ถ้าสั่งหมูกระทะที่นี่กินนะครับคุณห้ามซื้อหมูหรืออะไรเนี่ย มาย่างบนเตาก็เลยนะ ถ้าเขาเจอปรับสองพันอ่ะ ก็คือเป็นกฎที่นี่เลยว่าห้ามเอาของนอกมาปิ้งอ่ะ อันนี้ก็เต็นท์น้องนัด นะครับ ก็เนี้ยเต็นท์เราอยู่บนนู้น แม่บ้านทำอะไรแม่บ้าน
แกงตีกับยุงอยู่อ่ะ
อ๋อเกียงดำไง
ยุงเยอะมากอ่ะ
โอ้ย มีซอฟเฟลนี่ที่ขันนะเราก็จะนอนเนี่ย บนแค่ นี่ครับ เออเดี๋ยวรอข้าวกินหิวข้าวนะเธอ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
โอ้ บรรยากาศในค่ำคืนครับหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วครับก็ เดี๋ยวจะเข้าเต็นท์นะทุกคนตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ได้เวลา ที่เราจะเข้านอนกันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกันต่อนะครับพรุ่งนี้ผมกับน้องนัทเดี๋ยวเราจะแยกกันแล้วนะครับ น้องนัทไปกระบี่นะครับไปหาเพื่อนส่วนผม ไม่พัทลุงก็ปัง
เรายังไม่ได้
นะครับ
แปรรูป
ในบ้านอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ วันนี้ไปไหนต่อจ้ะเธอ
ไปสวนผึ้ง
อะ
ไปสวนผึ้ง
<laughs> ยังไม่ถึงมาเลเซียเลย
ที่จริง
ไปไหนดี
ไป
พัทลุงเหรอ
พัทลุง
ไปนอนไหน
ยังไม่รู้เลย
ขับสักสองสามร้อยโลพอวันนี้ หิวข้าวยัง
หิวกาแฟ
ดูทุกคนดูในบ้านหน้าอ้วนไหม แม่บ้านอ้วนขึ้นเยอะเลยนะผมให้ดู ดูดิ โอ้โห
หนักแน่น
มื้อเช้าครับโอ้โห นี่คือมื้อเช้าของที่เรากางเต็นท์เนาะ ไข่ดาวไส้กรอกขนมปังน้ำส้มสลัด อืม เดี๋ยวเติมพลังเช้านี้เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับวันนี้ จะเหลือแค่เราสองคนแล้วนะเธอ โอ้โห หน้าอ้วนจัดอะ ไปครับ จบทริปวันที่สองของเราครับต้องแยกกับน้องขันแล้วก็น้องนัดแล้วนะ
แล้วเจอกันมาลืน
แล้วเจอกัน มาลืน
ไม่ต้องพูด
แยกมากนะมึงอะเลิกตามกูแล้ว
ตามมา
เลิกตามกูเลยตามแม่งอยู่นั่นนะ
ใครตามใครเถอะ
โอ้โห
แม่งตามมาเจอกูที่ปั๊มอีกไอ้เหี้ย
ไป เดินทางครับก็
เออ
จบคลิป ของวันที่สองของเราวันนี้นะจ๊ะ